สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณ หลักร้อยบนให้ชมกันนะครับสรุปทุกสูตร วัดดวงเลยนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมมาดูคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย ฟรีโชคดีครับ เราไปเริ่มคำนวณกันดูนะครับ ร้อยบูน ชนทุกสูตรสูตร 8A 4 สูตร 8B 4 สูตร 7 สูตร ประมาณ10 กว่าสูตรเลย เอาเฉพาะสูตรที่ยังไม่หลุดมาลงนะครับวันนี้วัดดวง หลุดไม่หลุดค่อยว่ากันงวดต่อไป งวดนี้ขอวัดดวง ไปเลย สูตร 8A 0 1 7 8 9 0 1 2 3 4 7 8 9 0 1 2 3 4 ตัวที่2 4 6 7 8 0 1 2 4 5 6 7 8 0 1 2ตัวที่3ได้3 4 5 6 7 8 9 1 3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 9 1 7 8 9 1สูตรที่4ได้4 5 6 7 8 9 1 2 4 5 6 7 8 9 1 2อันนี้สูตร 8A เป็นสูตรที่ยังไม่หลุดนะครับ ยังไม่เคยหลุด วัดดวงงวดนี้ทุกสูตร อันนี้สูตร 8B สูตรที่1ได้8 9 0 1 2 8 9 0 1 2 4 5 6 8 9 0 1 2 4 5 6มี2ได้5 6 7 8 9 0 2 3 5 6 7 8 9 0 2 3ชุดที่3ได้8 9 0 1 2 3 5 6 8 9 0 1 2 3 5 6ที่4ได้2 3 4 5 6 7 8 0 2 3 4 5 6 7 8 0อันนี้เป็นสูตร 8B ครับ ต่อไปเป็นสูตรเดิมเป็นสูตรรองเก่า งวดที่แล้ว4สูตรหลุด2สูตรนะครับ2สูตร4สูตรหลุด2สูตร วันนี้ใช้สูตรที่ยังเดิมคือใช้สูตรที่1กับสูตรที่3นะครับ8 9 1 2 4 6 8 9 1 2 4 5 6 7 8 9 1 3 4 5 7 8 9 1 3 4 5อันนี้เป็นสูตรรองเก่านะครับ สูตรรอง ตั้งชื่อ เฉยๆเพราะไม่ซ้ำกันนั่นเอง ต่อไปเป็นสูตร เล็กสูตรชุดเล็ก และบนชน3สูตรชุดเล็กยังไม่หลุดนะครับเดินระยะ10กว่างวด ที่ใน6 7 8 9 0 1 6 7 8 9 0 1ที่2ได้6 7 8 9 0 6 7 8 9 0 3ได้7 8 9 1 2 7 8 9 1 2 7 8 9 1 2 8 9 10 11 12 13สูตร13สูตร 13สูตรเลย วัดดวงไปที่13สูตรเลยแล้วกัน 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวไหนเยอะสุดเรามาดูกันเนาะ0มีกี่ตัว 1 1 2 3 4 5 6 7 8 0มี8ตัว1มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัว2มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2มี9ตัว3มี 1 2 3 4 5 6 3มี6ตัว4มี 1 2 3 4 5 6 7 8 4มี8ตัว5มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ตัว6มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัว7มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัว9มี8มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ตัว ชนทุกสูตร เลย8 9มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ตัว ชน13สูตร ชน เด่น เด่นสุด3สูตรร้อยบน8ลง9มี10 7 1 เด่นสุดทุกสูตร เด่นสุด ทุกสูตร 8 รอง 9 7 2มันชนที่11ตัว10ตัว10ตัว1 1 7 1นี่8ลอง นี่ตัวรอง ถ้าจับชนแต่ละสูตร 8A 8A เท่ากับ ชน4สูตร มีอะไรมั่ง 1 1 1 1 1 1 2 2 2ไม่ได้3 3 4 4 4 4 4 5 5 5ไม่ชน6 7 7 7 7 7 8ชนทุกสูตร9 9ไม่ชน 8B 8B 0 0 0 0 0 1 2 2 2 2 2 3 4 5 5 5 5 5 6 6 6 6 6 7 8 9 8 9 8 9 8 8สูตรรอง สูตรรอง 1 2ไม่ชน3ไม่ชน4ชน5ชน4ชน5ชน6ไม่ชน7ไม่ชน8 9ชน8 9ชน สูตร เดิน4ตัว3ตัว สูตรนี้ชน7 8 9 7 8 9สรุปหลักร้อยแบบวัดดวง สรุปหลักร้อยเลย สรุปร้อย เด่นสุดวัดดวงแล้วกัน เด่นสุด วัดดวงไปก่อนวันนี้ เพราะยังไม่มีสูตรใดหลุด วัดดวงนะครับ สี่สูตรนี้8 8 8 8 8เยอะสุด ถ้าจะเอาหลักสิบอะไรชอบอะไรก็มาใส่ได้เลยครับ หรือถ้าไม่ชอบ8ก็เลือกตัวอื่นได้นะครับ ห้ามกันไม่ได้ ชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นนะครับ เพราะเรียนสุด8นะครับ สำหรับงวดนี้ สำหรับช่องนี้ ถ้าเป็นตัวรองก็1 4 5 7 9มันเยอะไปนะ4ไม่น่ามาเพราะ4ตัวนี้ไม่มี4น่าจะตัดร้อย นี่2 1 1 4กับ5ไม่ชนเลย4กับ5ไม่น่ามาร้อยเนาะ6เอานี้ดิ0 0ไม่มี2สูตรนี้ไม่น่ามาร้อย1 1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาร้อยตัวรองมันจะเป็น1 9หรือ2ตัวรองก็เป็น1 9 2 7เด่นสุดวัดดวงตัวเดียวพอ ถ้าชอบตัวรองก็ลอง1 2 7 9ถ้าใครชอบไม่ชอบ8ก็เลือก4ตัวนี้ได้นะครับ สูตรหวยไทยฟรี หลักร้อยก็ได้ตามนี้นะครับ สำหรับสมาชิกในชอบไหนก็เลือกเอาเองนะครับตามใจชอบเลย ถ้าไม่ชอบ8ก็ให้เลือกตัวอื่นนะครับสำหรับช่องสูตรหวยไทยฟรี เรียนสุดวัดดวงงวดนี้ คือเลข8นะครับ หลักร้อยบน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีครับ